เราก็ยังยืนด้วยกันอยู่ที่เดิม วันนี้เราก็ยังมีกันและกันอยู่เหมือนเดิม และวันนี้ผมกลับมาชวนพี่น้องสู้ด้วยกันอีกที สู้คราวนี้ไม่อันตราย ไม่เสี่ยงเจ็บ ไม่เสี่ยงตาย ไม่เสี่ยงคุกแค่ลุกออกจากบ้านเข้าคูหากาเพื่อไทย กาให้แลนสไลด์ ใบเขตเลือกพรรคไหน ปาร์ตี้ลิสต์เลือกพรรคไหน พรรคเดียวใช่ไหม อุ๊งอิ๊งเอาไหม ชลน่านเอาไหม ทั้งพรรคเอาไหม280ที่นั่งแลนสไลด์ พี่น้องที่เคารพครับ ผมเรียนพี่น้องว่า ไอ้เป้าหมายที่จะต้องแลนสไลด์เนี่ย แม้ไม่ใช่ว่ามักมากเห็นแก่ได้จะเอาหมด แต่ถ้าไม่แลนสไลด์ไอ้พวกนี้มันไม่ไป มันคิดแค่ว่าเอาประยุทธ์ได้เกิน25ที่นั่ง แล้วเอาสว250คนบวกกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเอาประยุทธ์เป็นรัฐบาลตกงูเห่าจากพรรคร่วมฝ่ายค้านมันคิดเท่านี้ แล้วอย่าไปนึกนะครับ ว่าถ้าเขาอยู่ต่อเขาจะพอแค่2 ปีอย่าไปนึก เพราะสวท่านเห็นได้ไหมข่าว2 วันมาเนี่ย ผมแถลงข่าวเปิดประเด็นเพราะผมจับได้ ว่ากรรมาธิการพัฒนาการเมืองของสวเตรียมจะแก้กติกาให้นายกอยู่ยาวๆไม่มีกรอบเวลา8 ปีสว2 คนกับเสรีสุวรรณพานนท์กิตติศักดิ์รัตนวราหะรับว่าคิดกันจริง จะทำกันจริง ดังนั้นถ้าเพื่อไทยไม่แลนสไลด์ไม่เกินครึ่ง ประยุทธ์กลับมาเป็นนายกได้เขาแก้กติกาอยู่ยาวๆแน่นอนแล้วพี่น้องอุดรจะอยู่กับใคร